สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อยู่กับดิฉันอนุภาสิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ ดัชนีย่อตัวลงมาตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ นำโดยดัชนีดาวโจนส์ที่ลดลงไป หนึ่งร้อย กว่าจุดเมื่อคืนนี้ค่ะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ขณะที่บ้านเราก็มีแรงกดดันนะคะ จากเรื่องของประเด็นหุ้น สตาร์ก นะคะ ที่รายงานผลประกอบการของปี หกห้า ออกมาแล้วนะคะ ขาดทุนจำนวนมากค่ะ ซึ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่กดดันหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะคะ ให้มีการเก็งกำไรลดลงนั่นเองค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด จุดค่ะ ลดลงไป สามจุดแปดสอง จุด หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท TBN Corporation จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น TBN ค่ะ ซึ่งเป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ป้ายแดงนะคะ วันนี้ถือฤกษ์ดีค่ะ เปิดฉากเทรดวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ เปิดเทรดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้น หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคา ไอ พี โอ ที่ สิบเจ็ด บาทต่อหุ้นค่ะ ระหว่างวันนะคะ ในระหว่างชั่วโมงการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ TBN ก็ไต่ระดับขึ้นไปนะคะ สูงสุดที่ ยี่สิบเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ลงต่ำสุด ยี่สิบสี่บาท เก้าสิบ สตางค์ ก่อนที่จะมาปิดการซื้อขายภาคเช้านะคะ ยี่สิบแปดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ บวกไป สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ สิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ หรือว่าคิดเป็น หกสิบเก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย แปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาทค่ะ สำหรับ TBN นั้นนะคะ ทำดำเนินธุรกิจให้บริการออกแบบและพัฒนาระบบดิจิทัลแบบครบวงจรค่ะ โดยให้คำปรึกษาด้าน Digital Transformation และพัฒนาโซลูชันตามความต้องการของลูกค้าด้วยซอฟต์แวร์ Low Code Development Platform ค่ะ ของ Mendix นะคะ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการพัฒนาแอปพลิเคชัน และงาน Digital Solution ได้รวดเร็วค่ะ ปัจจุบันบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ Mendix ของ Siemens รายแรกและรายเดียวในประเทศไทยนะคะ มีบริษัทย่อยก็คือบริษัทป๊อปจำกัดถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดำเนินธุรกิจให้บริการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ High Code กลุ่มลูกค้าของบริษัทเป็นกลุ่มองค์กรชั้นนำในหลายหลากหลายอุตสาหกรรม โดยส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มการเงินและประกันภัยค่ะ ไตรมาสที่ หนึ่งทับหกหก ที่ผ่านมาค่ะ กลุ่มบริษัทมีรายได้จากงานพัฒนาระบบและงานบริการที่เกี่ยวเนื่องนะคะ ในสัดส่วน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และงานสนับสนุนด้านเทคโนโลยีและอื่นๆ สี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหาร TBN นะคะ นายปนายุสิริกระจ่างศรีซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ TBN ค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเงินที่ได้จากการระดมทุนในครั้งนี้ค่ะ จะนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการขยายธุรกิจ รวมถึงการพัฒนาศักยภาพ และความสามารถในการแข่งขัน เช่นใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน ในโครงการพัฒนาระบบดิจิทัล และก็รองรับ Digital Transformation ที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ที่ใช้ในการพัฒนาเพิ่มจำนวนบุคลากร การพัฒนาบุคลากร การพัฒนาระบบและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อรองรับจำนวนโครงการและจำนวนบุคลากรที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ TBN มีผู้ถือหุ้นใหญ่หลังเข้าจดทะเบียนนะคะ ก็คือนายปนายุสิริกระจ่างศรีถือหุ้น ยี่สิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามด้วยนางสาวนริศราลิ้มธนากุล ถือหุ้น สิบแปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ Rocket Holding Limited นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ บี ที เอส ค่ะ ถือหุ้น เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ TBN นั้นมีนโยบายการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นในอัตราไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิของงบการเงินเฉพาะกิจการของบริษัท ภายหลังหักภาษีและหักเงินสำรองต่างๆ ทุกประเภทตามที่กฎหมายและข้อบังคับกำหนดค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ TBN ค่ะ ที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นตัวจี๊ดนะคะ ในสายเทคเลยก็ว่าได้นะคะ ก็รอติดตามผลงานของ TBN หลังจากนี้ทั้งเส้นทางของการเติบโตในด้านของผลประกอบผลประกอบการของบริษัทนะคะ รวมไปถึงราคาหุ้นบนกระดานนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม คุณผู้ชมสามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram เช่นเคยค่ะ รับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม สวัสดีค่ะ